สวัสดีครับอยู่พี่กอล์ฟ Golf Story นะครับ ตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟกับน้องไลลาแล้วก็น้องแม่โป้ครับกำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่ครับ คือเล่นซ่อนแอบจริงๆนะเพื่อนๆเพราะตอนนี้เห็นไหมรอบๆตัวพี่กอล์ฟนะครับ ไม่มีทั้งน้องไลลาแล้วก็น้องแม่โป้เลยอ่าตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟก็ค่อยๆย่องนะครับ เพื่อที่จะตามหาทั้งน้องไลลาแล้วก็น้องแม่โป้นะเฮ้ย นู่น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 เหมือนเหมือนกับว่า เราจะเจอแล้วครับหนึ่งตัวนะครับโอ้ดูครับนั่งหน้าดำเลยนะครับ นี่คิดว่าถ้าเกิดนั่งนิ่งๆแล้วคนอื่นจะไม่เห็นหรือไงเนี่ยโอ้โหตอนนี้ครับเรา ค่อยๆย่องนะทำเหมือนกับว่าเราไม่เห็นเอ๊ะอยู่ไหนเนาะ ไลลากับแม่โป้อยู่ไหนเนาะ เฮ้ยทำไมหลบเก่งจังเลยหาไม่เจอเลยอยู่ไหนเนาะคือตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟเจอน้องแม่โป้แล้วนะครับแต่น้องไลลาเนี่ยค่อนข้างที่จะแอบเก่งมากๆนะครับเพราะหนึ่งเลยนะครับน้องไลลาเนี่ยตัวสีดำนะครับค่อนข้างที่จะหายากกว่าแม่โป้เยอะเลยนะแต่เมื่อกี้นะครับสังเกตเห็นอยู่ตามพุ่มไม้นี่แหละ เดี๋ยวเพื่อนๆดูหน่อยเห็นไหม เจอไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหันไปดูแม่โป้ก่อน ดูครับนั่งนิ่งเลยนะครับ เฮ้ยฟังดีๆเพื่อนฟังดีๆ ตรงนี้ได้ยินเหมือนที่พี่ก๊อฟได้ยินไหมคือจริงอยู่นะครับเราอาจจะมองไม่เห็นตัวเขานะครับแต่ตอนนี้พี่ก๊อฟได้ยินเสียง ของเขาแล้วนี่ไงอยู่ตรงพุ่มไม้นี่แหละ ดูสิ ขยับไปนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีพุ่มไม้ขยับมีพุ่มไม้ขยับ แน่เจอแล้ว <laughs> โอ้โหแอบสมิธเลยนะอ้วนเออนี่คือคิดว่าตรงนี้เป็นฐานทัพลับเลยใช่ไหมเนี่ยฮะอ้วนมามาออกมาเลยออกมาเลยเย้ตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟเจอน้องไลลาแล้วนะครับคือจริงๆบอกตรงว่ามองไม่เห็นนะแต่ว่าที่สามารถหาน้องไลลาเจอได้แล้วเพราะว่าได้ยินเสียง <laughs> นี่ไงนี่ไงฟังฟัง นี่นะครับชัดเจนเลยครับแม่นอนกระดิกหางด้วยนะครับ <laughs> ออกมาอ้วนมาออกมามาแล้วแล้ว แล้วส่วนน้องแม่โป้นะครับตอนนี้ครับเอ้า ตรงจุดที่นั่งอยู่เมื่อกี้หายไปแล้วครับ เอ๊ะหายไปไหนเนี่ย อันแน่เจอแล้ว <laughs> ไม่ต้องแอบแล้วโอ้โหมีการไปแอบหลังต้นไม้ด้วยนะครับโอ้โหคิดว่าคนอื่นจะมองไม่เห็นเลยไงโป้มามามาเลยมาเลย เอ๊ตอนนี้นะครับน้องแม่โป้นะครับมาแล้วนะครับ <laughs> โอ้ หลบเก่งกันจังเลยแหมนั่งนิ่งเลยนะคิดว่าคนอื่นมองไม่เห็นเลยไงถ้านั่งนิ่งๆอะฮะหรือคิดว่าสำเร็จวิชาพรางตัวเหรอ <laughs> นี่ครับตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟกับน้องแม่โป้นะครับผมมาตามน้องลานะครับฟอนลายังคิดว่าตัวเองเนี่ยยังสามารถแอบได้อยู่นะครับยังไม่มีใครเห็นนะครับ <laughs> มามาออกมาอ้วนออกมาเร็วเร็วๆไม่ออกมาเดี๋ยวไปนะแม่โป้เข้าไปตามเลยไปไปเข้าไปตาม อ่านี่นะครับนี่เอารางวัลของคนแอบเก่งมาให้นะครับนี่ นี่ตกลงคือจะไม่ออกมาใช่ไหมเนี่ยตรงนี้เป็นฐานทัพลับใช่ไหมหืไม่ออกมาแล้วเหรอ เออนั่งเล่นตรงนี้แหละถ้าอยากเล่นก็เล่นตรงนี้แหละนะจะได้ไม่ร้อน โอเคครับงั้นให้น้องทั้งสองตัวนะครับหลบแดดตรงนี้ก่อนครับผมเพราะตอนนี้นะฮะแดดค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับคิดว่าเขาน่าจะร้อนกันนะฮะถ้าออกมา
A few moments later.
อ่าตอนนี้นะครับน้องทั้งสองตัวออกมาแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อกี้เราไม่สนใจนะฮะอยู่ๆก็ออกมานะครับแหมมีการเล่นตัวด้วยนะฮะและนี่ครับตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟก็อยู่หน้าบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้นะครับโดยมีน้องไอลาน้องแม่โป้นะฮะมาเดินสำรวจนะครับเหมือนเหมือนกับว่าอยากจะลงไปเล่นน้ำยังไงไม่รู้นะฮะโอ้ดูครับพอกำลังจะเอาตาข่ายขึ้นนะฮะดูครับโอ้ลงไปเล่นน้ำกินน้ำใหญ่เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามายกขึ้นอึ๊บเอ โอ้รอบนี้นะครับรู้สึกว่าไม่มีแขกไม่ได้รับเชิญนะครับมาอีกแล้วนะครับ อึ๊บอ่าตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟอยู่ในบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้นะครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นน้องปลาคาร์ฟเลยนะครับสักตัวเลยนะครับ เฮ้ยแอบไหนเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับว่าอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับนี่แล้วตอนนี้ส่วนน้องโป้นะครับก็ยังกินน้ำไม่เลิกนะครับ เวลาไม่กินแล้วเหรออิ่มแล้วเหรอเอ๊ะน้องปลาคาร์ฟหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้แล้วตรงนี้นะครับดูมีมดเยอะเลยนะครับแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย นี่มันน้องปลาคาร์ฟนี่ เฮ้ยจริงด้วยเพื่อน ใช่แล้วครับนี่มันเฮ้ยน้องปลาคาร์ฟสีส้มนี่โอ้เพื่อนๆทีแรกนะครับพี่ก๊อฟนึกว่าน้องปลาคาร์ฟแอบอยู่ในอิฐบล็อกนะครับแต่เอาไปมานะครับกลับกลายเป็นว่าตอนนี้นะครับดูสิโห คือแบบเหลือแต่ซากเลยอะ ดูสิน่าจะโดนมดกินหมดเลยนะครับเนี่ยเพราะตอนนี้เหลือแต่เกล็ดนะฮะแล้วก็หัวเขานะครับเป็นส่วนที่แข็งๆนะครับมดก็เลยยังไม่ได้กินนะฮะนี่ไงถ่ายดูชัดๆนะครับเนี่ยโหใช่จริงๆด้วยนะครับ โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับเพื่อนๆขนาดว่าเรามีตาข่ายนะครับเป็นตัวป้องกันไม่ให้น้องปลาคาร์ฟออกไปนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟเจอซากน้องปลาคาร์ฟหนึ่งตัวแล้วนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบโหตกใจมากเลยนะไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับคือทีแรกนะครับพี่ก๊อฟคิดว่าน้องปลาคาร์ฟนะครับน่าจะเล่นซ่อนแอบกับพี่ก๊อฟเหมือนที่น้องแม่โป้แล้วก็นายลาเล่นนะฮะโหดูครับตอนนี้นะครับน้องแม่โป้แล้วก็น้องนายลาดูเศร้ามากเลยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมโป้เศร้าเลยเหรอหืม เห็นน้องปลาคาร์ฟตายเศร้าเลยใช่ไหม โอ้ยทีแรกนะครับพี่ก๊อฟคิดว่านะครับน้องปลาคาร์ฟน่าจะเล่นซ่อนแอบกับพี่ก๊อฟเหมือนกับที่น้องไลลาแล้วก็น้องแม่โป้เล่นนะฮะแต่เอาไปมาตอนนี้นะครับ คือหาไม่เจอเลยนะครับผมดูครับทางนี้ก็ไม่มีเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วส่วนฝั่งนี้นะครับก็ยังไม่เห็นเลยนะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย คือในรอบนี้นะครับพี่ก๊อฟได้ซื้อน้องปลาคาร์ฟมาถึงหกตัวนะครับอย่างที่เคยให้เพื่อนๆได้ดูกันนะแต่ตอนนี้นะครับในบ่อเนี่ยคือพี่ก๊อฟหาไม่เจอสักตัวเลยนะครับแล้วส่วนตัวที่พี่ก๊อฟเจอเนี่ยก็เป็นซากอยู่ตัวเดียวนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะโอ้ซึ่งเป็นภาพที่รู้สึกเศร้ามากๆเลยนะครับเพื่อนๆพี่ก๊อฟไม่คิดว่าพี่ก๊อฟจะต้องมาเจออะไรอย่างนี้อีกแล้วนะฮะ โอ้ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะน้องปลาคาร์ฟ โอ้ทำไงดีล่ะโป้ อะไรล่ะเราทำไงกันดีเนี่ย หาน้องปลาคาร์ฟไม่เจอเลยอ่ะสักตัวเลยอ่ะ โอ้ย ดูสิครับทีแรกนะครับพี่กอล์ฟกะว่าจะพาน้องไอลาแล้วก็น้องแม่โป้มาเล่นกับน้องปลาคราฟซะหน่อยนะฮะ โอ้ยตอนนี้บอกตรงว่าเศร้ามากครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะพี่กอล์ฟไม่คิดว่าจะเจออะไรอย่างนี้อีกนะครับเพราะว่าเราได้ทำตาข่ายนะครับอย่างดีเลยเพื่อปกคลุมบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้นะแต่กลับกลายเป็นว่าน้องปลาคราฟนะครับก็ยังออกมาได้โดยที่พี่กอล์ฟไม่ทราบสาเหตุเลยนะว่าออกมาได้เพราะอะไรนะฮะและในตอนนี้นะครับก็ยังหาปลาคราฟไม่เจอเลยนะครับคือ เรียกได้ว่าเงียบมากเลยนะฮะไม่เห็นออกมาสักตัวเดียวเลยนะครับผม งั้นเราเป็นว่าตอนนี้นะครับเหลือวิธีสุดท้ายแล้วครับนั่นก็คือพี่กอล์ฟนะครับจะรื้ออิฐบล็อกนะครับที่วางซ้อนเรียงรายกันนะฮะเพื่อที่เราจะลองดูกันนะครับผมว่ามีน้องปลาคาร์ฟแอบอยู่ภายในอิฐบล็อกหรือเปล่านะฮะอันนี้คือวิธีสุดท้ายที่คิดออกแล้วนะครับแต่ถ้าเรายังหาไม่เจอครับนั่นก็เท่ากับว่าน้องปลาคาร์ฟทั้งหกตัวได้จากเราไปอีกแล้วครับ โอ้เป็นเรื่องที่แบบเศร้าใจมากฮะ
A little longer than a few minutes later.
โอเคครับเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวพี่กอล์ฟนะครับจะเอาแผงโซลาร์เซลล์นะฮะออกก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้ยกอิฐบล็อกออกมานะครับอ่าโอเคครับตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟจะลองยกอิฐบล็อก อึ๊บชั้นแรกออกก่อนนะฮะโอเคตอนนี้ดูภายในอิฐบล็อกนะครับไม่เจอนะครับไม่เจอสักตัวเดียวเลยนะฮะ ชั้นแรกออกไปแล้วนะครับอึ๊บโอเคมาดูชั้นที่สองนะฮะ ภายในชั้นที่สองนี่ก็ยังไม่เจอนะครับ ยังไม่มีสักตัวเดียวเหมือนกันอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเป็นแค่ใบไม้นะครับโอเคมาชั้นที่สามนะฮะขอให้มีสักก้อนเถอะ โอ้ชั้นนี้ก็ยังไม่มีนะครับ มาส่องดูภายในปรากฏว่าว่างเปล่าเลยนะครับ ก็ยังไม่เจอน้องปลาคาร์ฟสักตัวอีกเช่นเคยนะฮะ โอเคครับมาดูบล็อกสุดท้ายนะฮะว่าจะมีน้องปลาคาร์ฟหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไง โอ้โหนี่ไงนี่ไง โอ้น้องปลาคาร์ฟตอนนี้นะครับ ว่ายน้ำกันใหญ่เลยนะครับ โอ้เพื่อนครับตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟเจอน้องปลาคาร์ฟแล้วนะครับผมแอบอยู่ใต้อิฐบล็อกก้อนสุดท้ายนี่เองครับนี่ตอนนี้นะครับเออเราเจอน้องปลาคาร์ฟแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟรู้สึกว่าเราเจอแค่สี่ตัวเองนะครับจากจำนวนทั้งหมดหกตัวนะครับที่เราได้เอามาเลี้ยงนะฮะโอ้นี่นี่นี่ครับว่ายน้ำกันใหญ่เลยนะครับ แล้วตอนนี้น้องไอลากับน้องแม่โป้ก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะดีใจกันใหญ่เลยนะครับ <laughs> โอ้ดีใจกันใหญ่เลยนะครับมามามาดูปลาคาร์ฟกันเร็วมาดูปลาคาร์ฟกันเร็ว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 โอ้นี่นะครับนี่คือน้องปลาคาร์ฟทั้งสี่ตัวนะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับส่วนตัวที่หกนี้พี่ก๊อฟหาไม่เจอนะฮะคือคาดว่านะครับเขาก็น่าจะออกมากับน้องปลาคาร์ฟตัวนี้นะฮะที่เห็นเป็นซากอยู่ตรงนี้นะครับผมโอ้อย่างน้อยก็ยังเป็นเรื่องที่ดีนะครับว่าเราเจอน้องปลาคาร์ฟถึงสี่ตัวนะครับจากหกตัวที่เราเลี้ยงไว้นะฮะคือเพิ่งจะรู้นะครับว่าน้องปลาคาร์ฟก็เล่นซ่อนแอบกับพี่ก๊อฟเหมือนกับที่น้องไอลากับน้องแม่โป้เล่นเหมือนกันนะคือเหตุการณ์ในวันนี้นะครับจะเป็นอะไรที่ happy มากๆนะครับถ้าบังเอิญว่าเราไม่ได้มาเจอซากของปลาคาร์ฟตัวนี้ซะก่อนนะฮะแต่อย่างน้อยก็ยังดีนะครับที่เราได้เจอทั้งหมดสี่ตัวนะครับจากหกตัวที่เราเลี้ยงไว้นะฮะแต่เดี๋ยวเอาเป็นว่านะครับรอบหน้าพี่ก๊อฟคงจะต้องทำให้มันแน่นหนากว่านี้อีกมากๆเลยนะครับแต่คือตอนนี้จริงๆพี่ก๊อฟก็ทำแน่นหนามากๆแล้วนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องแก้ไขตรงไหนนะแต่เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนก่อนจะกลับเนี่ยหลังจากที่ปิดฝาเรียบร้อยครับเราจะต้องทำให้ทุกอย่างโอเคให้ได้มาตรฐานความปลอดภัยให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับอ่าตอนนี้นะครับน้องปลาคาร์ฟทั้งสี่ตัวนะครับก็ว่ายน้ำเล่นกันนะครับ <laughs> อย่างน้อยก็ยังอยู่ให้เราได้เห็นนะฮะ มาดูครับตอนนี้ครับน้องลาลาน้องแม่โป้ก็ดีใจกันใหญ่เลยนะครับหลังจากที่ได้เห็นน้องปลานะครับพอดีใจแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรดีสุดท้ายไปเล่นต่อสู้กันเองแล้วนะครับ อ้าวกัดกันใหญ่เลยนะครับนี่ตอนนี้ครับน้องแม่โป้มาดูปลานะครับนี่อาโป้ดูเราดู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 นี่เห็นไหมน้องปลาว่ายน้ำอยู่เนี่ยนี่สวยมากเลย โอเคครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆน้องชอบคลิปนั้นที่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจกับพี่กอล์ฟด้วยนะครับผมโอเคคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปเราติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวขอทำความสะอาดทำทุกอย่างเรียบร้อยก่อนกลับรอบนี้นะครับจะเช็คความเรียบร้อยทุกอย่างให้เป๊ะกว่าเดิมเอาให้มากกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วผม